วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะเลสเตอร์ซิตี้เวลา 21:15 น.เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงานในฤดูกาลนี้แตกต่างจากปีก่อนโดยสิ้นเชิง แข่งไปแล้ว 10 นัด เก็บได้เพียง 1 แต้ม จมอยู่ในอันดับที่ 20 1 คะแนนที่ได้มาจากการแบ่งแต้มกับฟูแล่มในบ้านตัวเองคริสไวเดอร์บอสใหญ่ทีมดาบคู่กำลังอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักในการรับมือเลสเตอร์ซิตี้และอาจจะเป็นนัดตัดสินชี้ชะตาการทำงานของเขา ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 4 ในลีกล่าสุดออกเดินทางไกลไปยูเครนลงเล่นศึกยูโรปาลีกบุกไปพ่ายซอยาลูแฮง 1-0 เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา และได้พักผู้เล่นตัวหลักหลายคนไม่เดินทางร่วมทีมไปยูเครนแคปเปอร์ชไมเคิลเจมี่วาร์ดี้จอห์นนี่อีแวนยูริเตเลมองไม่ได้ไปด้วยทำให้ทีมมีความพร้อมอยู่บ้างสำหรับพรีเมียร์ลีกอาทิตย์นี้เลสเตอร์จำเป็นต้องสลับผู้เล่นหมุนเวียนเพราะต้องรับมือกับโปรแกรมหนักที่ผ่านมาวันจันทร์ลงเกมพรีเมียร์ลีกพ่ายให้กับฟูแล่มคาบ้าน 1-2 ออกเดินทางไปยูเครนพ่ายให้กับซอยาลูแฮง 1-0 และเดินทางกลับมามีเวลาพักไม่ถึง 48 ชั่วโมงก่อนเกมเยือนดาบคู่ซึ่งเป็นงานหนักของเบรนแดน ร็อดเจอร์สเลสเตอร์ซิตี้มีผลงานที่ดีกับการพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพวกเขาชนะ 8 จาก 16 นัดและเป็นฝั่งดาบคู่เอาชนะไปได้เพียง 5 นัดโดยผลการพบกันที่บาร์มอลเลนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านต่อเลสเตอร์ซิตี้ 1-2 ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะไม่มีแจ็คโอคอนเนลปากันหลังเอนดาสตีเฟนยังคงต้องรอทดสอบความฟิตส่วนเลสเตอร์ซิตี้จะขาดนักเตะให้ใช้งานหลายคนโดยจะไม่มีวิลเฟรดเอนเดดี้คากลาโซยุนคูที่บาดเจ็บจากเกมยูโรปาลีกและเดเนียลอามาตียังต้องรอทดสอบความฟิตริคาโดเปเรราทิโมธีคาสตันเย่ก็ยังต้องลุ้นสำหรับเกมนี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้รวดส่วนเลสเตอร์ซิตี้แพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ให้สัมภาษณ์หลังเกมบุกไปพ่ายซอยาลูแฮงจากยูเครน 0-1 จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมทำให้เลสเตอร์ยังต้องลุ้นที่จะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มกับ AEK เอเธนในนัดสุดท้ายร็อดเจอร์ยอมรับว่าทีมไม่มีโชคพอในการจบสกอร์โดยโอกาสจากสกิซุนแด 2 ครั้งเวสลีย์โฟฟาน่าและเจมส์เมดิสันถูกปฏิเสธทั้งหมดผมคิดว่าลูกทีมของผมไม่มีโชคเข้าข้างพวกเราบุกกดดันพวกเขาได้ดีแสดงให้เห็นถึงคุณภาพในการเล่นและเราก็มีโอกาสที่ดีที่จะจบสกอร์ผู้รักษาประตูของพวกเขามีจังหวะเซฟได้ดี 2-3 ครั้งและแน่นอนว่าเราก็พลาดโอกาสที่ดีไป 1-2 ครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกมดำเนินไปเราเหมือนจะทำได้ดีกว่าและน่าจะยิงประตูเพิ่มได้ มันเป็นความโชคร้าย ผมรู้สึกแบบนั้น พวกเราพยายามบุกกดดัน เราต้องการที่จะเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ แม้ว่าเรามีอาการบาดเจ็บของบางคนที่ต้องรับมือก็ตาม ผมไม่สามารถกล่าวโทษลูกทีมได้เลย เราลงเล่นไป 5 เกม ชนะ 3 เสมอ 1 และเราผิดหวังที่แพ้แบบไม่น่าแพ้ในเกมนี้ สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เรากำลังให้เวลากับผู้เล่นที่กลับมาหลายคน ดังนั้นมันจึงมีความเป็นไปได้เสมอ เกมของเราถูกเบรกให้สะดุด แต่โดยรวมแล้วผู้เล่นสมควรได้รับอะไรมากกว่านั้น เรายังมีเกมอีกหนึ่งนัดเพื่อคว้าแชมป์กลุ่ม ความต้องการแรกของเราคือการคว้าแชมป์กลุ่ม ซึ่งเรายังมีเกมสำคัญในสุดสัปดาห์นี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราจะทำงานของเราให้เสร็จในสัปดาห์หน้า สตีฟ วอลคือตำนานผู้เล่นที่ลงสนามให้กับเลสเตอร์มากที่สุด 449 นัด ทำไป 62 ประตู และหลายนัดลงฟาดแข้งในฐานะกัปตันทีม ในปี 2004 เขาได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นยอดฮีโร่ตลอดกาล จัดโดย BBC Football Focus ตำแหน่งปกติของสตีฟ วอลคือเซนเตอร์แบ็ก แต่ในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 เขาขยับไปเล่นศูนย์หน้า และกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมอีกด้วย อย่างไรก็ตามวอลก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพในปี 97 และพาเลสเตอร์ไปเล่นยูฟ่าคัพในฤดูกาลต่อมา การได้ลงเล่นในเกมยุโรปมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อทีมเรา มันทำให้เราได้ลงเล่นกับยอดทีมแห่งยุโรป การได้ปะทะกับแอตเลติโกมาดริดที่ใช้เงินมากมายในการเสริมทีม มันคือการพบกันระหว่างยอดทีมแห่งสเปนกับทีมม้ามืดอย่างเรา มาร์ตินโอนีลต้องทำให้ทีมทำได้ดีที่สุดในยุโรป เขาสร้างทีมนี้ขึ้นมา และมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรา มันเป็นโอกาสที่ล้ำค่าสำหรับทีมในเวลานั้น เวลานั้นแอตเลติโกมาดริดมีคริสเตียน วิเอรี่ที่ต่อมากลายเป็นหนึ่งในดาวเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก ณ ช่วงเวลาหนึ่ง เขายิงประตูชัยจากจุดโทษให้ทีมตาหมี คว้าชัยชนะในเกมแรก 2-1 ที่บิเซนเต้ กันเดรอน หลังจากเอียนมาเชลยิงประตูให้เลสเตอร์ขึ้นนำ และจูนินโญ่ยิงตีเสมอให้ทีมจากสเปน ส่วนเกมนัดที่ 2 เลสเตอร์แพ้ที่ฟิตเบิร์กสตรีท 0-2 โดยที่จูนินโญ่ทำประตูได้อีกครั้ง และนั่นไม่ได้โชคร้ายเท่าที่ตัวเขาต้องเผชิญอาการบาดเจ็บ มันเป็นช่วงเวลาที่โชคร้ายที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของผม ผมบาดเจ็บและไม่สามารถช่วยทีมให้เข้ารอบต่อไปได้ มันเจ็บปวด และผมอยากให้มาร์ตินโอนิลพาทีมไปให้ไกลกว่านี้ สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับพันธมิตรนานาชาติรำลึกถึงเหตุการณ์โฮโลคอสต์เพื่อสร้างความเสมอภาคในวงการกีฬา และป้องกันไม่ให้เกิดการแผ่ขยายของลัทธิต่อต้านชาวยิว เลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับพรีเมียร์ลีกและอีกหลายสโมสรในการทำงานร่วมกับ IHRA ของรัฐบาลอังกฤษ ซูซาน วีแลนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่า สโมสรต้องสร้างความเห็นอกเห็นใจและความเป็นหนึ่งเดียวสำหรับทุกคน และเพิ่มโอกาสในการต่อสู้กับการเหยียดเชื้อชาติและศาสนา การทำงานร่วมกับ ISRA จะทำให้เราดูแลและควบคุมลัทธิและแนวคิด และจะเป็นหนึ่งในข้อมูลที่จะทำให้เราทำงานหนักและสร้างมาตรฐานในจุดนี้อย่างมุ่งมั่นต่อไป นี่คือมุมมองอย่างหนึ่งต่อชาวยิว อาจแสดงให้เห็นว่าความเกลียดชังที่มีต่อชาวยิว การแสดงออกทางภาษากายหรือวาจาใดๆโดยตรงต่อชาวยิวหรือในที่ชุมชน สถานที่ด้านศาสนาของพวกเขา มาร์ค โรเลนเซน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่อชั้นนำของอังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 11 ของฤดูกาล โดยเชื่อว่าสเปอร์ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ จะเก็บ 3 แต้มกันได้ทั้งหมด ขณะที่แมนยูจะทำได้แค่ออกไปเสมอกับเวสต์แฮมเท่านั้น ทัศนะของโรเลนเซน เบิร์นลีย์จะเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 แมนซิตี้จะชนะฟูแล่ม 4-0 เวสต์แฮมจะเสมอกับแมนยู 1-1 เชลซีจะชนะลีด 2-1 เวสต์บรอมวิชจะแพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแพ้เลสเตอร์ 1-2 สเปอร์จะชนะอาร์เซนอล 2-0 ลิเวอร์พูลจะชนะวูฟ 2-1 ขณะที่ไมเคิลโอเว่น อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ที่ปัจจุบันไปเป็นกูรูให้กับเบตวิกเตอร์ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายแดนผู้ดีฟันธงว่าแมนยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดจะออกไปพ่ายเวสต์แฮม ส่วนลิเวอร์พูลอีกหนึ่งทีมเก่าจะชนะวูฟได้ไม่ยาก ทัศนะของโอเว่น เบิร์นลีย์เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 แมนซิตี้จะชนะฟูแล่ม 5-0 เวสต์แฮมจะชนะแมนยูไนเต็ด 2-1 เชลซีจะชนะลีด 3-2 เวสต์บรอมวิชจะแพ้คริสตัลพาเลซ 0-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแพ้เลสเตอร์ 0-2 สเปอร์จะชนะอาร์เซนอล 2-1 ลิเวอร์พูลจะชนะวูฟ 3-1 และไบรตันจะแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 0-2 สุโขทัย FC ทีมดังจากศึกโตโยต้าไทยลีกประกาศคว้าตัวลีออนเจมส์กองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีมาจากราชบุรีมิตรผล FC ลีออนเจมส์เริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ จนได้สัญญาฉบับแรกตอนอายุไม่เกิน 9 ขวบ และลงเล่นในชุดเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ทุกชุด ก่อนจะได้รับหมวก scholarship เป็น1ใน 4 คนจากทั้งหมด 18 คน ขึ้นมาเล่นในชุดอายุไม่เกิน 18 ปี ซึ่ง scholarship นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาอาชีพฉบับแรกของระบบเยาวชนในประเทศอังกฤษ โดยลงเล่นไป 15 นัดในทุกรายการ แต่พอย้ายมาเล่นในประเทศไทยกับราชบุรีมิตรผลเป็นทีมล่าสุด ก่อนย้ายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของสุโขทัย FC อีกทั้งเจ้าตัวยังเคยติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ชุดรายการ GSB Bangkok Cup 2019 อีกด้วย